ซัมซุง เนาะเพิ่นรับประกัน
หนึ่งปีเต็ม
หนึ่งปีพี่น้องเนาะ มีของแจกของแถมที่ว่าได้ครบเบิดเนาะ
นั่นพิมพ์
ชุดจีนเด้อนี่เนาะ
แม่นแล้วก็เลยเฮ็ดโปรโม
อืม
เอ่อโปรโมชั่นให้
ชั่น โดย
เอ่อ
โปรโมชั่นจกสลากร่วมม่วนซื่นนำกัน
เป็นเงินบาทนะแปดพัน
เจ็ดร้อยกับหกสิบบาท
เจ็ดร้อยหกสิบบาท
โดย
รู้อยู่บ่
แม่น
อ่าตอนเนี้ยเป็นทางไหลส่วนลดให้ลูกค้าแล้วเจ้าปกติมันจะตกอยู่เป็นประมาณเก้าพันถูกได้หันแต่ว่าลูกค้าได้ส่วนลดหลายเลย
อ๋อไล่รู้ให้แล้ว บ่ ตัดสินใจยากพี่น้องเอาตัวนี้แหละเนาะ
เอเอาตัวสองร้อยห้าหกเนาะเจ้า
สองร้อยห้าหกกิกเนี่ยเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราเขียนประกันยังของแถมเอามาให้ลูกค้าอีกเนาะ
สองร้อยห้าหกกิก
โดย
โอ้ย
เอ่อ ของแจกของแถมเพิ่นพี่น้อง
โดยยังอีกได้นี่ค่ะยังบ่ทันเบิดได้นี่
ยังอยู่บ่น่ะ
อ
แม่น
โอ้ยหลายแท้ได้หมวกอีกนี่
ืม
สองร้อยห้า ลูกค้าจะจ่ายเป็นก็
สบายงามเนาะ
ตามเลย
เอามื้อนี้ก็ เปิดคลิปเปิดภาพมามื้อนี้ก็ พา ลูกสาวมารอตลาดพี่น้องเนาะสบายดีปะลุงก่อน สบายดีเด้อพี่น้องเลยเนาะ เอามื้อนี้ก็อีกมื้อหนึงพี่น้องเลยพาลูกเนาะ มาเราตลาด อ่าลูกชายเข้าโรงเรียนลูกชายเนาะบ่ได้มานำเอาเป็นโอกาสหน้าก่อนสิพาลูกชายมา ไปมามื้อนี้ก็ พามา ลูกสาวมาซื้อ อ่าเครื่องนุ่งพี่น้องเนาะซื้อส่งเสื้อ อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าลมหนาวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วตลาดเซโนบ้านเฮาเนาะ <coughs> ซื้อ อ่าส่งเสื้อให้ลูก มื้อนี้พาเพิ่นแวะกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีว่าทาง แม่ฮักเนาะเพิ่นให้ซื้อชุดให้ลูกแล้วก็ อ่า ซื้อ โทรศัพท์ใหม่ทางบ่าวเผยแหน่พี่น้องกันเนาะ อ่าเพิ่นฝากเงินมาให้ให้ซื้อโทรศัพท์กับเครื่องนุ่งเครื่อง ให้ลูกแหน่เนาะ เออไปพี่น้องไปเบิ่ง เบิ่งโทรศัพท์กันบ่ โทรศัพท์กันเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่แหละตลาด ตลาดบ้านเฮาเนาะ เซโนพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะ <coughs> เดี๋ยวจะไปเลาะเบิ่งห้านโทรศัพท์ก่อนว่า สิมีรุ่นใดแน่พี่น้องเอ้ย เข้ากินบ่ หล่าเด้ ไปยังก่อนยังก่อนยังยัง ห่านไปพูดเด้อห่านตรงนั้นเด้อ
อันใหญ่ๆบ่
นะ ขายมองขายแฮขายบักบาน <coughs> เพราะว่า <coughs> โทรศัพท์ทางบ่าวเผยน่ะ เสียงมันสิบ่ค่อย อ่าเวลาโทรมาน่ะมันบ่อยากได้ยินปานใดพี่น้องเนาะ มันกั้น อ่า ว้าโทรศัพท์ก็มีแต่เครื่องงามๆเนาะ ร้านขายโทรศัพท์ หลายรุ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย รอมันก่อนเนาะ
อ่าลองเอาไหลห้างก่อนบ่
แม่นรอมันละห้างก่อน ลนได้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวเผย ถือว่าหลายมื้อแล้วเนาะ แต่บ่ได้ลงคลิปขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อย่างกับโทรศัพท์มัน <coughs> ยังมีปัญหาใน แอปที่ว่าตัดคลิปลงนั่นแหละพี่น้องมันก็เลย ให้ช้าเนาะ แล้วรอเบิ่งเรื่อยๆแล้วพูน รอไปแถวนี้รอไปเลยแถวนี้ รอไปเรื่อยๆ มีเสียงเพลงเด้อพี่น้องนะว่าเผยก็สิถ่ายเป็นบางช็อตบางตอนเด้อเนาะ อ่า กว่าสิได้โทรศัพท์เครื่องหนึงก็ใช้เวลาหลายพอสมควรพี่น้องเนาะ อ่าหลายห้างจะได้เลือกมานี่เนาะ
เลย
เพราะว่า เอ สามสิบหก น่ะ ราคามันสิสูงขึ้นพี่น้องเนาะ ราคาเพิ่นน่ะ ตกเป็นหมื่นปลายพุ่นแหละเนาะ อันนี้เอาราคาตามที่ว่างบเฮามีพี่น้องเลยเนาะ
ค่ะ
โดย
อันนี้นะราคานี่ เท่าไหร่ก็
อ่าถ้าว่าตัวร้อยยี่สิบแปดกิกถ้าว่าเป็นเงินบาทตกอยู่เจ็ดพันกว่าบาทเนาะ
พันกว่าบาท
แม่นถ้าว่าโตสองร้อยห้าสิบหกกิกจะตกอยู่อ่าแปดพันปลาย
เนาะ แปดพันปลาย
แม่น
แล้วแล้วก็ความจำมันหลายขึ้นเนาะหลาย
หลายขึ้น ทบหนึ่งเลยลดหนึ่งกันนิดนึง
เนาะถือว่า ทางแม่เพิ่นว่าให้ซื้อเอา อ่าหมื่นลงมาพี่น้องเนาะก็ถือว่า ส่ำนี้ก็ป้าก็ดีสุดแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าราคา สามพันเท่ากันยังใช้มาหลายปีเลยเด้เนาะ อันนี้มันหลายกว่า สามพันเลยเนาะ แล้วก็มาเบิ่งแล้วก็มักอยู่ได้พี่น้องเนาะ คักๆเบา Samsung เนาะเพิ่นรับประกัน
หนึ่งปีเต็ม
หนึ่งปีพี่น้องเนาะ มีของแจกของแถมถือว่าได้ครบเบิดเนาะ
อ่ะลูกพิมพ์
ตรุษจีนเด้อนี่เนาะ
แม่นทางก็เลยเฮ็ดโปรโมชั่น
<laughs> โปรโมชั่นให้
โดย
เอ่อ
โปรโมชั่นจกสลากหัวม่วนซื่นนำกัน
เป็นเงินบาทนะ แปดพัน
เจ็ดร้อยกับหกสิบบาท
เจ็ดร้อยหกสิบบาท
แม่น
รู้ถึงบ่
อ่าตอนเนี้ยเป็นทางไหลส่วนลดให้ลูกค้าแล้วเจ้าปกติมันจะตกอยู่เป็นประมาณเก้าพันถูกได้หันแต่ว่าลูกค้าได้ส่วนลดหลายเลย
อ๋อไล่รู้ให้แล้ว บ่ อ่า ตัดสินใจยากพี่น้องเอาตัวนี้แหละเนาะ
เอเอาตัวสองร้อยห้าหกเนาะ
<laughs>
สองร้อยห้าหกกิกเนี่ยเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราเขียนประกันยังของแถมเอามาให้ลูกค้าอีกเนาะ
สองร้อยห้าหกกิก
โดย
โอ้ย
เอ่อ เก็บของแถมเพิ่นพี่น้อง
โดยยังอีกได้นี่ค่ะยังบ่ทันเบิดได้นี่
ยังอยู่บ่น่ะ
อ
แม่นื
โอ้ยหลายแท้ได้หมวกอีกนี่
ม
สองร้อยห้าหก ลูกค้าจะจ่ายเป็นบาทหรือเปล่า
หมวกใบงามเนาะ
เอาเงิน
โดย ได้หมวกใส่แล้ว ลูกสาวหล่าก็นั่งท่า
เสื้อเนาะ
แม่นเสียจากทางหายังอีกได้นี่ยังบ่ทันเบิด
เสื้ออะไรก็เป็นถุงพาย กาน้ำฮ้อน ต้มน้ำฮ้อน ยังบ่ทันเบิดได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าน่ะพู
<laughs>
มามาพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันคือสิสะท้อนแดดถึง
เด้อซิมลูกค้าเอาเป็นหลักหยังเจ้า
ซิมนี่บ่
ซิมน้ำนี่ได้ออาหารแต่
เอาเอาเอาซิมนี่ก็ได้แต่ว่าเฮาก็เอา
ได้ได้โอนย้ายข้อมูลอยู่ว่าจะง่าย เอาอันหลักเก่าบ่
เอาละเก้า
อันละเก้าร้อย
เอาไว้ก่อนเนาะเราเฮาจะง่ายตัวนี้ใส่เนาะ
แม่น เดี๋ยวเราก็ย้ายเครื่องนี้ไปใช้เครื่องนั้น ถ้าเอาสีนั่นเลยบ่สีดำเลยบ่
นี่เราเปลี่ยนสีบ่
ก็ถามเพิ่นก่อนเนาะมีสีหยังแหน่หั้นนะ
สีอะไร สีดำกับสีฟ้ามีสีดำกับสีฟ้า สีดำนี่นะ
ฮะ
หรือว่าสีฟ้าบ่ ฟ้าฟ้า ชื่อบุญเผย บุญเผย
ตัดสินใจซื้อไร่แล้ว
ลูกค้าเลือกเคสเลยเด้อตัวนี้แม่นเฮาแถมเพิ่มให้อีก มา
เนาะ
เบื่อเคสใสก็ใส่เคสสี แล้วเอาเลย
รักเก้า
เอาเลยจ้ะ
จะได้ว่า ตัวไหน
แล้วแต่เจ้า
เอาได้บ่
มักสีใดก็เอาเลย จัดเลย
เอาสีดำเลือกสีดำเลยเนาะ
ยังอีกได้เนี่ย
สีดำเนาะ
ป้านั่นขนมไม่เฮาบ่ ไม่เฮาบ่
<laughs>
ป้า ขอบใจเด้อเจ้าเด้อ ขอบใจเด้อ เอ เอฟ อาร์ จี สองร้อยห้าสิบหกกิกเนาะก็คือห้าเฮาจะตั้งแต่ร้านไปก็ได้โปรจกสลากแล้ว อันนี้ก็คือเป็นของแถมเออ
เออ
โดยอ่ะขอให้เฮงๆเด้อ ลูกค้าจะจกได้เบอร์หยัง
ดุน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 
รุ่นรุ่นไปหน่อยเนาะ
<laughs>
แล้วโอ้โอ้แล้วถ่ายวิดีโอได้เบอร์ยังเจ้า
เอ อ
แปด
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดมีบ่
นี่
ได้เป็นบัตรเติมเงิน
เออ
เลยได้บัตรเติมเงินเนาะ
แปดสิบแปดเพิ่น
เจ้าเนาะ
โดย
เลย บอล ป้า โอเค บาบอลเบอร์หนึ่ง
รางวัลใหญ่ดิ
อันนี้โดยลูกค้าอันนี้เป็นจกได้เบอร์หนึ่งหนึ่งเนาะ
โดย
โบ มาแห้งอะไร
จ่ายเงินเพิ่น
ข่อยก็บ่ยอมนะเดี๋ยวนี้
<laughs>
ไปติดตั้งให้ลูกค้าไปเอาเลย โดยเอาเสียงจริง ตกอยู่แปดพัน ขาย ขายเครื่องไปใส่ลูก อ่าคือยังไม่เห็นได้ไหนได้ดังเอาดังบอกไว้คือ กล่องเอาของที่เฮาออกมาเอาที่ดังบอกไว้คือ อันกระเป๋าสติ๊กครีมบ่ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ
ช่วงงั้นนี่ เอ้ยคนหน่อยอันนี้เมื่อยยืนนะมันนั่งถ่าแล้วบัดนี้ อืมแม่ปะ
สั้นๆเนาะดีใจลูกค้าเด้
แม่ดีใจนะลูกค้า
ได้ของแจกของแถมหลายพี่น้องเลย
ถึงลูกค้าจะได้ไปเติมเงินแต่ว่าการบ่เป็นหยังเพราะว่าของแถมของแถมหลายอยู่แล้วเนาะ
โดย
เรา <laughs> สำเลขวะ หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดพันเก้าพันทอนลูกค้าคืออยู่สองร้อยกับสี่สิบบาท เก้าพัน ทอนลูกค้าอยู่สองร้อยกับสี่สิบบาท ป้าบอลทอนเงินลูกค้าให้ป้าบอล
เป็นเงินกีบได้เนาะ
ฮะ
ทอนมาเป็นเงินกีบได้เนาะ
โดย
โดนเงินกีบก็ได้เดี๋ยวทอน
ทอนเป็นเงินกีบเนาะโดยทอนลูกค้า
ได้แล้ว ได้เรียบร้อยพี่น้องเนาะ
จ่ายไปแล้ว
ทอนลูกค้าคืนอยู่หนึ่งแสนหกสิบสามพันกีบ
โดย
ราคาโทรศัพท์แปดพันหกร้อย
พี่น้องเงินบาท
แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ
เหลือร้อยหนึ่งกับห้าสิบบาทเนาะ
<laughs>
ครับปลายที่นี่แล้ว ร้อย
เดี๋ยวเราแอคทีเวทเครื่องเปิดประกันให้ลูกค้า
เอามาต่อกันอยู่ ที่ห้าน เสื้อส่งมานี่พี่น้องเลยเนาะ หลังจากที่ว่าซื้อโทรศัพท์เรียบร้อยเนาะ อ่าซื้อชุดให้ลูกสาวกับลูกชายก่อน อ่า
ขึ้นมาจากได้สูงเสียแขนยาว
อยากได้ส่งเสื้อแขนยาวนี่ สีชมพูต้องเนาะ อืม
ทีนี้บ่มักบ่ลูก
บอก
อืม
มัก
หมัก
มักสีชมพูนี่ เด้
ป้านะบ่เบียดคัน
อ ชุดอะไรก็
แสนเจ็ดเอาแสนสี่น้องก็ได้
อืมดูถ่ายเซียนซี
แพงเนาะ
งามบ่เดี๋ยวเบิ่งอยู่ โอ้สีชมพูงามเลยว่ะ
เงิน
อยากเอาเลย เดี๋ยวเอาเด้อนะ แล้วก็เอาไปให้แสนสี่เดี๋ยวเด้อแสนเจ็ดคนคนละหลายหนึ่งไหม
บ่รุดบ่ล่ะ
นึกแล้วติดสาวติดไว้
เออ
แม่หนึ่งแม่บ่มือหนึ่ง วัดอันนี้
งามแหละเพิ่นเพิ่นมักตัวนี้เนาะ
มันลงสั้นๆ
โอ้โห
อืม
มีไว้ขนาดนั้น
หืม
มีไว้ขนาดนั้น
ยังสิเอาตัวหนึงเด้
แสนสามเลย
เอาง่ายเด้ฮะ
ตัวใด ขายนี่เป็นเซน เป็นไหนพิเศษ
เพิ่นอยากได้
ขาย
<laughs> ผู้ละชุดผู้ละชุด
ใส่เสื้อแขนสั้น
ตัวนี้บ่มักภาษาชมพูคือกันตัวนี้กันแขนสั้นขาสั้น
เสื้อแขนสั้นส่งตัวหนึงให้ลูกชาย
แล้วสิเอาตัวไหนลูก
เอาไปแล้ว
เอาตัวนี้บ่เอาคือเก่านี่บ่
มักตัวนี้
ตามใจลูกเนาะ
เออเอาเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นอยากได้
นี่แสนนี่นี่กันลูก
เท่าไหร่ สองแสนบ่
สองแสนสิบพัน
สองแสนสิบพันบ่ มีเงินอยู่ดิ
อ่าน้ำเจ้าอะไร
เอาก่อนใช้
น้ำไปถูกไปซื้อ
สองแสนสิบเนาะ
นี่บ่สิเดียว
สองแสนสิบรู้สึกสุดละ
มีย่องหน่อย นะเอาไว้นะมีหน่อย
โอเค
โอนมาหาสิบเก้า
ว่า
เจ็บเจ็บลูก
มามาได้ชุดได้บัดนี้ว้า
ได้ปูดชุด
ทำนี่กันสองแสนพอดีพี่น้องเลยเนาะ
อันนี้ชุดอ้าย
ชุดชุดละแสนชุดละแสน
เศษ
ค่าเครื่องสองแสนสิบป่ะแต่
โดย
สองแสนสิบพันสี่สิบ
<coughs> ไปเมือต่อกันอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เอาพี่น้องเนาะมาฮอดเฮือนแล้วเนาะ เฮาก็ มาแกะเบิ่งบัดพี่น้องแกะใส่ใส่เคสใส่หยังก่อนเนาะ โอ้ดีใจแฮงจนสั่นว่าด้วยก็ได้ บ่เคยได้โทรศัพท์ราคาสูงปานนี้พี่น้องเนาะ ราคา เกือบหมื่น พี่น้องเอ้ย อ่า
มักแต่สีดำ
Samsung เอ สิบเจ็ด ห้า จี เนาะ อันนี้เพิ่น ยังบ่ทันได้ใช้ให้เนาะมันสิมีมีสองเคสพี่น้องเพิ่นแถมให้ สีอันนี้ขาวอันนี้ดำเนาะ กันแตกแต่ว่าข้อยสิใช้สีนี้เด้อ <coughs> เดี๋ยวสายสากเพิ่นสากแบตนั่นก็พี่น้องเอ้ย
ของแถม ใช้หม้อน้ำร้อนเราเอาเข้าแล้วบ่
เข้าแล้ว ใส่เคสเข้าไปก่อนนะ โอ้
เอ้าคือเป็นแบบนั้น
ไหน บ่ บ่ธรรมดาเลย
เจนั่นยังเข้าบ่คุ้ม
งามหลายพี่น้องเนาะ อ่าดีใจหลายเนาะพี่น้องเอ้ย <coughs> ขอบคุญขอบคุณ แม่กับพ่อเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่ซื้อโทรศัพท์ให้กับลูกเนาะ อ่าใจหลายดีใจหลาย เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าอะ เวลาแม่เพิ่นโทรมาน่ะมันสิมี เสียงดังยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยนะพี่น้องเนาะ อ่า ทางบ่าวเผยนี่ได้ยินชัดอยู่แต่ทางเพิ่นโทรมาพู้นพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นสิเอิ้นโฟนเนาะโฟน <coughs> ดีใจนำข้อยอยู่บ่เฮ้ย
ดีใจแน่เนาะ
ดีใจเนาะ <coughs> เอาหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่า
<laughs>
อ่าทางแม่กับพ่อเพิ่นเนาะ ช่วยมาตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือ แม่ฮักนั่นแหละทางบ่าวเผยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะแม่แก้วแล้วก็พ่อสุขสวรรค์เนาะ อ่าเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้แล้วก็กับซื้อเครื่องนุ่งให้ลูกแหน่ อ่า ยังอยู่ได้พี่น้องเพิ่นยังสิช่วยเพราะว่ายังเรื่องหนองบัดนี้ได้ยินแม่เพิ่นเว้าว่าแม่จกหนองเนาะ แต่ว่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่าถามทาง พ่อเฒ่าเพิ่นว่าจึงสิมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งใบบิลนั่นน่ะ ซื้อมื้อนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
<coughs>
นอนหลับอยู่บ่
นอนบ่หลับแล้ว ดีใจแรง
งามเนาะ
ถือว่าเราซื้อโทรศัพท์นี่ สามพัน สี่พันนี่ก็ว่าสูงสุดแล้ว อันนี้เพิ่นซื้อให้ตั้งเป็นหมื่นเนาะ ดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บิลเงินเนาะ ค่า แปดพัน เจ็ดร้อย พี่น้องเอ้ย รุดให้แล้วพี่น้องเนาะ
เพิ่นหลุด
อ่า เพิ่นว่าเก้าพันพู้นใดพี่น้องเนาะ รุดให้ อีกอย่างก็เป็นแบบมื้อตรุษจีนแหน่อันนี้ใบ รับประกันแล้วก็ใบซื้อเนาะทางบ่าวเผยก็สิเก็บไว้ ให้ดีพี่น้องเนาะเพราะว่ามีปัญหาหยังก็ได้ไปหาเพิ่นเพิ่นรับประกันหนึ่งปีพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ซื้อเครื่องอีกให้ลูกให้หลานเครื่องนุ่ง
เครื่องนุ่ง
<laughs> คนละชุด
ของเสื้อเพิ่นนะ
สองชุด
นี่จะเป็นของแถมเป็นธงเป็นหมวกเนาะ เอาเก็บไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยตัวใดมันสำคัญ
อืมตัวนี้ได้สำคัญ
ตัวนั้นก็โอ้ก็ สำคัญนะตัวนั้นที่เอาไว้ใส่ซิมใส่หยังไว้แล้วก็ อ่า
เบิ่งกล้องเลยเบิ่งเบิ่งกล้อง ให้กล้องเลย
นี่ของ
ของใหม่ยังบ่จักกล้อง งามอยู่บ่ อืม เห็นฮอดขี้ผ้า
เห็นฮอดซิวเฮาขี้ฟ้า
นี่
ครับพี่นี่พี่น้องนี่เป็นของสาก เฮ้ย อยู่ทางไหน โอ้สายสากนี่เลย นี่
ของแถมเรา เสื้อหมวก เสื้อตัวหนึ่ง
บ่ได้มีหยังว่า หยังแถมมาอีกบ่อั่งเปาหยังอยู่ซ่อนในบ่ <laughs> ตรุษจีนเนาะ
คือจีนมีอั่งเปาบ่
เออมีอั่งเปาบ่นี่
<laughs> พากันไปซื้อแล้วก็ยากันอีว่าสิได้ข้าวต้มใหญ่ <laughs>
แม่นว่ามีอั่งเปาเนาะ นี่สิเป็นซิมพี่น้องเนาะซิมยังบ่ทันใส่นะเราใส่ ใส่แล้วก็จะไปลงทะเบียน แต่ว่าทางบ่าวเผยสิเอาโทรศัพท์เอาซิมตัวนั้นเพราะว่าซิมตัวนั้นใช้งานอยู่นี่ก็สิเอาไว้ ให้ใส่เครื่องนั้นเนาะให้ทางแม่รุ่นเพิ่นอยู่เรือนก็ ให้เพิ่นใช้เครื่องนี้แหละต่อไปพี่น้องเอ้ยทางบ่าวเผยก็ใช้เครื่องนี้ อ่าเครื่องตัวนั้นก็ ตัวเก่าก็ มันก็ แบบ บ่ยืมแหละพี่น้องเอ้ยเนาะตัว นี่แหละตัวนี้ เก็บไว้ มีแต่สิเอาไปซากแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ใหม่ๆแล้วนี่พี่น้องเอ้ย แคปรูปก่อน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นเห็นเห็นแจ้งอยู่บ่ แจ้งอยู่บ่อยู่ไส
ผสม
ฮะ
มันก็บ่ได้ย้อนแสงดอกว่าแม่
บ่ได้ยอดบ่
ย้อนบ่งอกกะตอนแม่น
ทั้งเบิดได้แล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ใส่หมวกกันเนาะ งามแน่ เห็นบ่ เบ้ยคักอีหลี เนาะ เอาทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็ เป็นเงินของทางแม่แก้วกับพ่อสุขถือว่าเป็นทางแม่ฮักพ่อฮักทางบ่าวบุญเผยแหละพี่น้องเนาะเคยชดช่วยทางบ่าวบุญเผยแต่ใดๆๆมาแหละพี่น้องเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อกับแม่เพิ่นเด้อเนาะขออวยชัยให้พร ให้แม่แก้วและก็พ่อสุขอยู่ดีมีแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังใจปรารถนาเด้อขอให้พ่อกับแม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน นอนหลับให้ได้เงินฝันนอน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อเนาะ แม่ให้มาส่ำนี้ขอให้กลับคืนหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะ อ่าขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนตลอดปีตลอดไปเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานตลอดไปเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดย
สาธุสาธุเด้อเนาะ
สาธุเด้อเนาะ
ดีใจพี่น้องเอ้ยทั้งความเผยก็สิฮัก สมรักษาไว้อย่างดีเนาะบ่แม่นแต่ว่าโทรศัพท์เด้พี่น้องเนาะผู้ทางแม่เพิ่นก็ซื้อรถให้เป็นคันพู้นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ซื้อโทรศัพท์ให้แล้วเนาะ
ช่วยตลอด
ถือว่าตั้งแต่บ่าวเผยเนาะเฮ็ด YouTube มาเนาะก็มีแต่ อ่าแม่นี่ก็ถือว่าแบบช่วยหนักหั้นนะพี่น้องเนาะก็หลายคนอยู่เนาะก็เพิ่นก็ช่วยเป็นค่าน้ำมกค่าน้ำมันเนาะแต่ว่าแม่นี่คือ ซัปพอร์ตให้ทางบ่าวเผยไล่หลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะถ้าว่าเราบ่มีแม่เพิ่นก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เราอยู่บ้านก็ อ่าพอได้ใช้จ่ายไปวันๆเนาะอันนี้ ดีใจหลายพี่น้องเนาะขอบขอบคุณทาง เอฟ ซี พี่น้องเบิดทุกท่านทุกคนเนาะที่ว่า
ล่ะเอ้ย
เบิ่งชมคลิปเนาะ มาดูล่ะมาขอบบุญขอบคุณแม่ตู้ไว้ อ่าได้เสื่องเสืองาม
ขอบบุญขอบคุณแม่ตู้ก่อนไปลูกไป
เอาพี่น้องเอ้ย มาขึ้นมาขึ้นมา
นำพ่อพุ่นเด้อ
มาขึ้นมา
ได้เสืองามนะฮะ
เอ้
ได้กินอิ่มอีกแล้วติกินอิ่มท้องน้อยได้มื้อนี้น่ะข้าวผัด
ย เอ้ยลูกสาวลูกชายไปลูกชายเข้าโรงเรียนน่ะ
ลูกชายบ่ได้ไปก็ซื้อข้าวผัดมาให้
ซื้อมาให้เพิ่น
นี่อ้ากินเต็มที่เพิ่นแน่มื้อนี้ได้
นั่งตะเมาะนั่งตะเมาะ นั่งตะเมาะนั่งตะเมาะ เออใช้ส่งงามเจ้าได้ได้แต่บ่ นี่ส่งงามเสืองามเพิ่นพี่น้องเพิ่นเอาไว้แม่ต้มให้เด้อ เอาขอบคุณขอบคุณแม่ตู้อยู่
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่ตู้เด้อเสื้อเสื้อผ้าให้ ตึกเต้า
ซื้อเสื้อผ้าให้หลาน
ซื้อเสื้อผ้าให้หลาย
บ่จับเจือ
ขอให้ ขอให้แม่ตู้กับพ่อตู้
ขอให้แม่ตู้กับพ่อตู้
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพทางหลายแข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
ทั้งครอบทั้งครัวเด้อ
ทั้งครอบทั้งครัวเด้อ
ขอให้ไปไสมาไส
ขอให้ไปไสมาไส
ตลอดปลอดภัย
ตลอดปลอดภัย
คุณพระคุณเจ้า
ให้เจ้าคุณเจ้า
ปกปักรักษาคุ้มครอง
ทางคุ้มครอง
สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
เออ ดีใจเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
เออ จะไหม
อยากนุ่งเสื้อไหม นุ่งได้บ่อ่ะนุ่งนุ่งนุ่งเบิ่งนุ่งเบิ่งอยู่ให้ให้ ให้นุ่งให้ไปตู้เบิ่งอยู่งามบ่
อยากได้เสื้อแขนยาว
อืม อยากได้ก็อยากได้สีชมพูอีกไหลพี่น้องเอ้ย เบิ่ง <coughs> ให้ลูกก่อนเด้อ
ทั้งอ้ายนุ่งเลนเลยทั้งอ้ายอะ
ฮะ
นุ่งนุ่งแล้ว
นุ่งแล้วบ่
นุ่งแล้วก็จักไปทางใดแล้วก็มานนที่นี่
ไปเลย
ลูกดีใจแฮง
เออลูกดีใจแห้งพอดีใจแห้งนะผู้ได้โทรศัพท์ใหม่ ในตู้ซื้อให้
โอ้
ดมหัวโปอยู่บ่บัดนี้
ใช่ เอาใหม่ก่อน
<laughs> อุ้ย แนวแม่เว้าอยู่
ใช้มึงก่อนดึงนม
ลูกอีดาวมาจากนุ่งอีดาวมาจากนุ่ง
เอ้า เป็นได้ไหน
อืม
มันเจ็บหัวมาท่านลมบ่เอาลมก่อนนะ
อืม
มันเข้ามันดมอยู่ดอกมันดมอยู่ตัว
น้องน้องน้องมันโมโหไง
หูใหญ่อยู่เอาเด้อเอา เออหันเด้โอ้ยพี่น้องเอ้ย งามหลายงามหลายบาทเนี่ย อ๋อ ต้องบ่ต้องใส่เสื้อซ้อนเฮาเอานุ่งเสื้อแขนยาวไปเนี่ย
อยากได้ก็นุ่งฮ้อนก็นุ่งบัดนี้เสื้ออยากได้เสื้อแขนยาวเด้
อืม นุ่งให้ไม่ตู้เบิ่งเลยเนาะ โอ้ อ๋อถุงยางไปเลย สินุ่งชงอยู่บ่น่ะ เออนุ่งนุ่งโอ้ เป็นอยากนุ่งให้ทั้งไม่ตู้เบิ่งพี่น้องเลยเนาะ อ่า โอ้สีชมพูเลย งามเลย ยิ่งมันบานมาเนี่ย งามงาม เด้ นี่ สีชมพูต้องมาเนี่ยเนาะ
งามสวย
เอาพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่าวเผยกะ ได้ขอตัวลำลาจบคลิปแล้วพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเปิดสุขุสุขคนเด้อเนาะทางบ่าวเผยกะสีสักแบตฉากหยังไว้ก่อนพี่น้องเนาะ อ่า บืนบืนทั้งบ่แสนมากให้เพิ่นย้ายอีเมลเครื่องนี้แล้วก็ไปใช้เครื่องนั้นก็ถือว่าดำเนินการได้เลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นไงเฮ้ยงามบ่งามเนาะ
งาม
อืมดีใจอยู่บ่ใช้ใช้เบิ่งกล้องอยู่โอ้กล้องเพิ่นว่าเฮาถ่ายคนแบบนี้กล้องงามพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเห็นฮอดขี้ฟ้าเห็นฮอดซิว
ดำโพดเจ้าบ่
ว่าแล้วเฮ้ยข่อยเป็นคนอืมคนไห้คนนอกคนสวนมันก็หน้าดำหน่อยนึง
เจ้าเข้าโทรศัพท์เป็นตาย้านเจ้าน่ะบ่
ว่าแล้ว
ถ่ายโทรเอ่อถ่ายรูปจักงามนี่นะ
อ่ามื้อนี้แล้วก็มื้อนี้ให้ล้างบ่โอเคสพี่น้องกันเนาะดึงเอาดึงเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
งานเข้าบัดซื้อเสื้อมาบ่เห็น
ขอตัวจบคลิปเด้อพี่น้องกันเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะฝากติดตามเป็นกำลังใจทั้งบ่าวเผยในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะและทางทารอทั้งบ่าวแสนเพิ่นลงมาแต่เหนือบ่ได้พี่น้องเอ้ยอาจจะได้ออกไปเวียกไปงานอ่ากันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสบายดีเด้อเนาะทางอ่าแม่อรุณเนาะไปว่าสบายดีป่ะลุงลูก
สบายดีปะลุง
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี